สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพอกันกับแอดในเช้าของมือวันที่ สิบเจ็ด เดือนมกราคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดมี่แนวทางมาฝากสำหรับคลิปนี้มีอยู่สามแนวทางค่ะ มีแนวทางของ พ่อคนมักหวยนะคะ แนวทางผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ของพ่อใหญ่ขอนแก่นนะคะ ซึ่งเพิ่นโทรสายด่วนเข้ามาวังหนึ่งหันนะคะ พี่น้องคะเอาแนวทางทั้งสามอาจารย์มื้อนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน
สวัสดีครับ เบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกเบิ่งแล้วรวย channel เนาะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ
ค่ะ
ที่มื้อนี้ผมอยากมีแนวทางเลขสามตัวมาเพิ่มจักหน่อยนะครับ ผมเสี่ยงฝันเมื่อคืนนี้
ค่ะ
เป็นเลขอายุพ่อกับอายุแม่ที่ผมเคยลงไปว่าผมฝันเห็นแม่ที่เสียไปแล้ว ผมก็เลยเขียนอายุเพิ่นไปเสี่ยงลองเบิ่ง
ค่ะ
ผมฝันผมได้ไปซื้อเนื้อมากิน ผมก็เลยคิดว่าบักคามันเข้าได้กินลาบกินก้อยบักคามันมีลาภมีโชค
อืม ค่ะ
ผมก็เลยอยากแบ่งปันเลขแนวทางเลขสามตัวให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาลองเบิ่งเด้อครับเด้อ
ได้ค่ะ
เอาเข้าสู่แนวทางตัวเลขเลยบ่ครับแอด
ได้เลยค่ะ พร้อมค่ะ
ครับผมปากกาสมุดพร้อมจดเด้อครับ เอฟ ซี แอด
ค่ะ
ที่ผมเขียนเลขสามตัวลงไปมันมีเจ็ดสี่แปดครับ
เจ็ดสี่แปดค่ะ
สี่แปดหก
สี่แปดหกค่ะ
แล้วก็เจ็ดสองแปด
เจ็ดสองแปดค่ะ
สองแปดสาม
สองแปดสามค่ะ
ครับมีอยู่สี่หางนะครับ
ค่ะ
มันบักคามันเข่าพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าผมเคยฝันแบบนี้ปีที่แล้วที่ผมเคยถูกหาหกหมื่นผมฝันว่าผมซื้อเลขแปดศูนย์ห้าแล้วผมไปเสี่ยงผมฝันว่าผมได้ซื้อได้กินลาบเนื้อนี่แหละครับมันเข่าถ้าผมฝันแม่นคือปีที่แล้วนี่มันก็น่าสิเข้าคือเก่าแต่ว่าผมถ้าพูดมาผมก็บ่เคยฝันจังซี่จักเที่ยผมเพิ่งมาฝันเนี่ยผมก็เลยอยากแบ่งปันแนวทางลองเบิ่ง
อืม
เพื่อมันลาภไปนำกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ราคาเฮามีโชคมีลาภไปนำกันมันก็สิได้มีเงินใช้มีหยังไปนำกัน
ค่ะ
ครับ
อัน
ผมก็เลยอยาก
อัน อ่า แนวทางสี่คู่นี่เป็น เป็นอันไหนนะคะ เป็น อ่า อายุ เป็นพศเกิด
เป็น แม่อายุแม่นี่มันตอนเพิ่นตายเนี่ยเพิ่นอายุเจ็ดสิบสองเด้อครับเด้อมันก็เข้ากับเลขสูตรผมที่ส่งที่ลงไปแม่นบ่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าผมไล่ ถ้าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่เพิ่นก็สิอยู่ที่ อยู่ที่แปดสิบสามอย่างแปดแปดสิบสี่ถ้าเพิ่นยัง
อ๋อ ค่ะ
อายุแม่อายุพอนี่เจ็ดสิบสี่
ค่ะ
ถ้าเพิ่นก็สิแปดสิบหกอย่างแปดสิบเจ็ดมันเป็นเลขสูตรเฮาเบิดเลยครับอยู่นี่
อืม ค่ะ
เลขอยู่ในสูตร
ค่ะ
ครับที่ผมลงแนวทางไปมันก็มีแต่เลขตัวนี้เนาะเลขสามตัวก็ได้แต่ว่ามันมันมันสิสลับหลักกันแน่นิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าบักค่ามันเข้าผมก็เลยอยากแบ่งปันเนาะครับ
อืม
เพราะว่ามันเลขสูตรเฮาคืองวดก่อนนี่เนาะผมก็ฝันได้หนึ่งศูนย์หกมันก็ตรงกับเลขสูตร
ค่ะ
เพราะว่างวดก่อนผมก็ซื้อหนึ่งศูนย์หกแล้วก็เก้าศูนย์หกเด้แต่ผมบ่ตัดถึงศูนย์เก้าผมตัดได้ศูนย์หก
ค่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> ค่ะ
ผมก็เลยอยากกันโลกมึงบักคามันเขามันตรงกับเลขสูตรเขาก็จะโตเลยนี่นี่
อืม จ้ะ
ครับ
โอเคค่ะ เอาขอบคุณหลายๆที่ส่งข่าวเช้านี้นะคะ
ครับสวัสดีครับเอาลองเบิ่งเด้อ
จ้าขอบคุณจ้ะ
เอฟซีบักค่าโชคบักค่าหมาน
ค่ะ
ค่าเด็กค่าปลาทู
ค่ะ
ครับสวัสดีครับขอให้เรื่อย
จ้าเอาขอบคุณค่ะ โชคดีค่ะ
ครับ
จ้า
สวัสดีครับ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางในคลิปนี้มีสามแนวทางเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตคุณพ่อคนมักหวยนะคะที่แอดอ่าได้เอาสายด่วนสองสายเข้ามาร่วมไว้ในคลิปของคุณพ่อพร้อมนะคะเพราะว่าอันในคลิปนี้ความยาวคลิปต้องแปดนาทีขึ้นเนาะคุณพ่อมื้อเช้านี้เราก็สิฟ้าวไปเฮ็ดงานนั่นล่ะพี่น้องเราก็สายเขาสายหยังนะคะเราก็เลยได้เว้ากันสามนาทีนะคะพี่น้องคะเหลืออีกห้านาทีแอดก็เลยหาอาจารย์เพิ่นมาใส่นะคะแต่ว่าบ่ได้มีความประสงค์อย่างอื่นบ่ได้แม่นว่าเอาแนวทางเพิ่นมาประชันกันหรือว่าจังใดนะคะพี่น้องคะเพื่อว่าสิให้คลิปนี้ได้เต็มแปดนาทีเนาะพี่น้องเนาะอ่าขออนุญาตคุณพ่อคนมักหวยพร้อมนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของคุณพ่อคนมักหวยค่ะเจ็ดสี่แปด สี่แปดหก เจ็ดสองแปดกับสองแปดสามนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ บัดนี้นะคะอีกอ่าแนวทางที่โทรเข้ามาสายด่วนกับมีของผู้ใหญ่ใจดีค่ะเพิ่นโทรเข้ามาหกสองหนึ่งเม็ดเดียวพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะแล้วก็มีแนวทางอ่าของพ่อใหญ่ขอนแก่นนะคะแล้วก็โทรมาสายด่วนคือกันพี่น้องคะชุดบนหนึ่งห้าหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะล่างศูนย์สองเราโทรเข้ามาวันหนึ่งหันเราเห็นในนิมิตเนี่ยหนึ่งร้อยเป็นแบ่งเป็นเป็นแบ่งร้อยแต่ว่าบ่รู้ว่าราชการใดเราบ่ได้เบิ่งรู้แต่ว่าเป็นแบ่งร้อยนะคะพี่น้องคะก็เลยเขียนลงไปหนึ่งศูนย์ศูนย์พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะมื้อนี้ที่ในคลิปนี้มีสามแนวทางนะคะพี่น้องคะมีประมาณนี้เนาะพี่น้องจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทั้งช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะแอดกะพยายามที่สิลดคำว่าพี่น้องพ่อแม่พี่น้องลงเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> อีกแล้วเพราะว่าอัน เอฟ ซี ท่านนึงนะคะบอกว่าเอาคือบอกคำว่าพ่อแม่พี่น้องดูแท้ว่าท่านเดี๋ยวแอดกะสิพยายามลดคำนี้ลงนะคะขอบบุญขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่อ่าคอมเมนต์เข้ามาชี้แนะนะคะแอดกะสิพยายามปรับให้ถึกใจสุขุสุคนนะคะเอาคลิปนี้กะมีประมาณนี้นะคะ อ่ามีประมาณนี้เนาะสำหรับอ่าแนวทางในคลิปนี้พ่อแม่พี่น้อง มีความคิดเห็นว่าจังใดเกี่ยวกับแนวทาง อ่าทั้งสามแนวทางนี้พ่อแม่พี่น้องมักแนวทางตัวใดอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้พร้อมนะคะแอดมักอ่าน ทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องที่คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยนะคะแอดได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์นะคะแล้วก็ ขอบคุณหลายๆที่อ่าพากัน เอฟ ซี พากันคอมเมนต์เข้ามานะคะแอดก็รู้สึกว่าเจ้าของบ่ได้เว้าอยู่คนเดียวนะคะจากปกติถ้าเฮาเว้าไปจังซี่เนาะบ่มีคนมาคอมเมนต์นี่คิดว่าโอ้เฮาคือสิเว้าไปคนเดียวบ่มีผู้ใดมาสนใจฟังอิหยังประมาณนั้นนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเข้ามาคอมเมนต์หลายๆนี่แอดดีใจมากๆเลยนะคะสิชี้แนะอีหยังแอดก็อ่าน้อมรับฟังเบิดทุกคอมเมนต์นะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่น้องคะ อ่ามื้อเช้านี้นะคะอ่าอุดรบ้านแอดมื้อเช้านี้แอดตื่นตีห้านะคะปู่เราโทรมาบอกแนวทางตั้งแต่เช้าๆแอดบ่ทันได้ ล้างหน้าเลยนะคะบ่ทันได้อาบน้ำซ้ำปู่เราโทรมาตีห้านี่คือผมก็ยังยุ่งยองอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อ่าณเวลาตีห้านะคะของอุดรสิบสาม องศานะคะพี่น้องคะอุณหภูมิแต่ว่าช่วงนี้ช่วงเกือบเที่ยงเนี่ยสิบโมงกว่าๆนี่พี่น้องคะอุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดองศาอุ่นขึ้นมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาอย่าลืมพี่น้องคะอยู่ทางใดจังหวัดใดรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ทางอ่าจังหวัดใดคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดพร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆค่ะ สำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะของอ่าทั้งสามแนวทางสามอาจารย์นะคะกสิมีของพ่อคนมักหวยอ่าพ่อใหญ่ขอนแก่นแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะคะทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ค่ะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางทั้งสามแนวทางสามอาจารย์วันนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจาก อ่าพ่อคนพ่อคนมักหวยนะคะแล้วก็ พ่อใหญ่ขอนแก่นนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะคะซึ่งพ่อคนมักหวยนี่เรามาวางแนวทางเป็นงวดแรกแต่ว่าเราติดตามเบิ่งเรื่อยๆมาโดนแล้วว่าซั่นขอบคุณหลายๆค่ะอ่างวดที่ผ่านมานี่แนวทางของพ่อคนมักหวยเราเข้าล่างหาหนึ่งนะคะแล้วก็บนเนี่ยคุณพ่อเราให้ศูนย์หกเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เอฟ ซี บางท่านบางคนถ้าเห็น เพิ่นกะ ได้ยินคุณพ่อแล้วว่าก็มีคนกลับศูนย์หกเป็นศูนย์เก้าอยู่นะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่เป็นงวดแรก ทาง เอฟ ซี เฮาก็ยังบ่ทันได้เห็นผลงานนะคะก็คิดว่างวดนี้ของคุณพ่อนี่ก็สิมีคนเห็นหลายอยู่นะคะจึงใดก็นำไปพิจารณากัน เอาเช้านี้นะคะก็มีประมาณนี้ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี